สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่บนสะพานข้ามคลองเปรมประชากร ถนนแจ้งวัฒนะ ด้านหลังห้างไอทีสแควร์ บริเวณนี้ก็เป็นแถวแยกหลักสี่ ก็จะพาดูการสร้างเขื่อน อุโมงค์ระบายน้ำคลองเปรมประชากร หลังห้างไอทีสแควร์หลักสี่กรุงเทพมหานคร จะพาดูการสร้างบ้านสร้างเขื่อนในชุมชนหลักสี่พัฒนา99 ที่ตั้งบ้านเรือนอยู่หลังห้างไอทีสแควร์ และก็ชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาว ที่ก็ตั้งบ้านอยู่ตรงข้ามกัน ก็จะเดินไปจนถึงหลังวัดหลักสี่ที่มีการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำ จากคลองบางบัวลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่บนอาคารของห้างไอทีสแควร์ ด้านล่างก็เป็นชุมชนหลักสี่พัฒนา99ส่วนฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ก็เป็นชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาว สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือว่าพอช.ก็ได้ดำเนินการพัฒนาที่อยู่อาศัยของชาวชุมชนริมคลองเปรมประชากร มีเป้าหมายดำเนินการ 38 ชุมชน 4 พื้นที่ 6,386 ครัวเรือน ปรับปรุงพัฒนาภูมิทัศน์ริมคลอง สร้างเขื่อน ปรับปรุงสภาพน้ำ เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ รื้อบ้านเก่าที่รุกล้ำลำคลอง สร้างบ้านหลังใหม่ ให้ชาวชุมชนเกิดความปลอดภัย พัฒนาความเป็นอยู่ของชาวชุมชน ส่งเสริมการท่องเที่ยวในอนาคต ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่บริเวณประตูทางเข้าวัดหลักสี่ ด้านข้างด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีช่องเล็กๆอยู่ช่องหนึ่งนะ ก็เป็นทางเข้าชุมชน หลักสี่พัฒนา99เป็นช่องเล็กมากเลย ไม่ทราบว่ามองเห็นไหมครับ จะอยู่ด้านซ้าย ตรงนี้ก็เป็นห้างไอทีสแควร์ นี่นะครับ ช่องนี้แหละ เป็นช่องเล็กๆ ด้านข้างเขาก็วาดรูปภาพต่างๆ สำหรับคนที่ไม่ชอบที่แคบๆนะครับ ตรงนี้ ก็ดูจะอึดอัดนะ ก็เป็นทางเดินนะครับ ที่คนเดินสวนกันได้นะ แต่รถมอเตอร์ไซค์ผมดูแล้ว สวนกันลำบากนะ เป็น ทางที่เล็กมากๆเลย ทางนี้ก็จะเดินไปตรงริมคลองเปรมประชากร เข้าสู่ชุมชนหลักสี่พัฒนา99 ตรงนี้เขาเขียนป้ายไว้นะครับว่าระวังรถสวนก็คือ รถนี่หมายถึงรถมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่ารถยนต์คงมาไม่ได้ เป็นทางที่นะครับแคบแล้วก็ต่ำด้วยนะ ผมเดินนี่ต้องก้มๆนะครับ แบบนี้แหละก็ที่เขาเรียกกันว่าชุมชนแออัดนะครับมันดูอึดอัดไปหมดเลยนะ แม้แต่ทางเข้าออก ก็ไม่เห็นแล้วนะครับบ้านหลังใหม่นะชุมชนหลักสี่พัฒนา99นะครับผมเดินมาทางขวา จะไปทางด้านหลังวัดหลักสี่ตอนนี้ก็เดินมาถึงริมคลองแล้ว ด้านหน้าจะมีการก่อสร้างนะครับโครงการอุโมงค์ยักษ์นะ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่ พื้นที่ก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำนะครับก็อยู่ด้านซ้าย อยู่ตรงข้ามกับหลังวัดหลักสี่ ก็เป็นโครงการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำคลองเปรมประชากร จากคลองบางบัวลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เจ้าของโครงการนะครับก็คือสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร ผู้รับจ้าง บริษัท itd-nwr ครอบคลุมเขตดอนเมืองสายไหมบางเขนหลักสี่และเขตจตุจักรขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ประสิทธิภาพการระบายน้ำ 60 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 5.70 เมตร มีความยาว 13.50 กิโลเมตรงบประมาณการก่อสร้าง 9,800 ล้านบาท คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี 2569 ก็ยังมีบ้านเรือนนะครับอีกจำนวนมากนะที่ยังไม่ได้รื้อย้ายออกไปนะครับจุดนี้ ถือว่าเป็นการรื้อย้ายที่ลำบากนะเพราะว่าชาวบ้านค่อนข้างคัดค้านนะครับ ก็มีการรื้อย้ายไปบ้างเมื่อการเวลาผ่านไปนะครับ รื้อตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยนะครับการสร้างบ้านก็ไม่ปฏิปต่อนะ จริงๆแล้วทางภาครัฐเนี่ยเวลาสร้างบ้านเนี่ยเขาก็จะยาวประมาณ10หลังนะครับเป็นช่วงๆ10หลังแล้วก็จะเว้นช่อง ถ้าเกิดว่ารื้อพร้อมกันเนี่ยมันก็ก่อสร้างบ้านสวยนะครับแต่ตรงนี้บ้านก็จะเว้นๆนะครับบางครั้งสร้างได้1ห้องก็ต้องหยุดละบางทีสร้างได้2ห้องแบบนี้มันก็ดูไม่สวยงามนะก็ต้องดำเนินการไปนะ เพราะว่าถ้ามารอนะครับคนที่รื้อบ้านก็คงรออีกนานเลยนะตรงนี้ก็มีฟ้องร้องกันนะครับขึ้นศาล ผมเคยมายืนถ่ายคลิปนะเมื่อประมาณสัก2 ปีได้ตรงนี้แหละ ก็ยืนถ่ายอยู่นะครับมีคนในชุมชนเนี่ยเขามาจับมือผมนะ แล้วก็ชวนนั่งกินเหล้า อยู่คนเดียว นะครับบอกว่า ให้ผมกินเหล้าเป็นเพื่อน ผมก็บอกผมกินเหล้าไม่เป็นผมกินได้แต่น้ำหวานเขาบอกว่าเป็นลักยมหรือไงนั่งเป็นเพื่อนกันก่อนเขาอยากมีเพื่อน ผมก็เลยบอกว่าอย่าเป็นเพื่อนกับผมเลยผมนิสัยไม่ค่อยดี กว่าจะออกมาได้นะครับก็ใช้เวลานานเลยนะ อีกอย่างหนึ่งเขาเมาด้วยไงก็เลยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็หาทางหลบเลี่ยงออกมาได้ ตอนนี้ผมข้ามมาอยู่ฝั่งชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาว ฝั่งตรงข้ามก็เป็นศูนย์การค้าไอทีสแควร์นะครับก็มีการสร้างเขื่อน แล้วก็มีการสร้างบ้านแล้วนะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นชุมชนหลักสี่พัฒนา99ชาวชุมชนก็พร้อมใจกันรื้อบ้านนะครับ รื้อบ้านออกไปแล้วก็สร้างบ้านหลังใหม่ตอนนี้ก็มีการสร้างเขื่อนนะครับ ฝั่งที่มีปัญหามากก็คือฝั่งที่ผม ยืนอยู่ตอนนี้นะครับ เนี่ยรื้อบ้างไม่รื้อบ้างนะครับ ตัวอะไรมันว่ายอยู่ในน้ำเหมือนจะเป็นจระเข้นะครับ ก็ทยอยรื้อไปนะครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะหมดนะเพราะว่าไม่ค่อยพร้อมเพรียงนะครับ ก็ย้อนกลับมาที่ถนนแจ้งวัฒนะ ก็วนมานะแบบทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับการสร้างบ้านสร้างเขื่อน ชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวแล้วก็ชุมชนหลักสี่พัฒนา99แล้วก็พาดูการก่อสร้างอุโมงค์ยักษ์คลองบางบัวนะครับลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณสำหรับท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ